เตจาตัปมะคะลุงสุตวะพุทธัสสะสาสนังวิสะ ลาเกหิปะกามุงเนสังโลมาปิยินชยงสัมเพชิวิชิตสังฆามาพยติตายสสิโน มุทันติสหภูเตหิสวะกาเตยะชเนสุตตาติ บทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคละสุตตังหนึ่ง อาเสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานัง เอตัมลัมเอตังเอตัมมังคลมุตตมังยติรูปเทสวาโสจะปุตเพจกตันปุญญาตาอัตตาสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคลมุตตมัง อาหุสัญจันจะสิปัญจะวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตายาวจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปัฏฐานัง พุทธทารัสสะสังขโหอนาคุลาจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมัง ทานันจะธรรมจริยาจะยาตกานันจะสังขโห อนาวชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมัง อาลติวิรติปปามัจจปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุติจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวะจัสสตาสัมมานานันจะทัสนังกาเลนะธัมมัสสากัจจายนะมังคลมุตตมังสโปจะพัมมจริยันจะอธิยสัจจานะทัสนังนิพพานาสัจจิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธสโลกธรรมเมหิจิตังยัสสนะกัมปติอโศกังวิราคังเกมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกตวาสัมภัตตมะภาราชิตาสัมภัตตาโสติงกัจฉันติ ยันเตสังมังคลมุตตมันติบทที่สิบสองบทสวดตรณะปริ ยังกินจีวิตังอิทาวาหูลังวาสเกสุวายังรัตนังปณิตังนาโนสมังอัตถิตถาคาเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุปฏิโหนตุขยังวิลาคังอมตังปณิตังยัสสะ ยะยะสะทัจจคายัสสะยมุนีสมาหิโตนะเตนะ ธัมเมนะสัมมัตติ กินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุปฏิโหนตุ อาพุทธเสโตปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตริยาก นันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสมโมนาวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุปฏิโหนตุเยปุคลาอัตตาสตังปัสสตา จัตตาริเอตานิยุคานิโหนติ เอตากิเนยสุขาตัสสะสุขาตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมาปาลานิอิทัมปิสังเครนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุปฏิโหนตุเยสุปะ นุตตามนาสาทัพเพนานิกามิโนโคตามา มะสาสนัมหิสนัมหิ เตปฏิปตาอามาตังวิภัยหารัตามุทานิพุติงบุญจะ มานาอิทัมปิสังเครนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุปฏิโหนตุขีนังบุรานังนาวังนาติสัมภวัง วิรัตจิตตายติเกภวัสมิงเต ขีนาปิจาอวิรุหิชันทานิพพันติอิทิระ นิรายตายัมยัมปฏิโภอิทัมปิสังเครนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุปฏิโหนตุ บทที่สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวรรคอัตตะอเวยิตาเสยโยยายาจายาอิตาราปัชชาอัตตทัตทันตัสสะโพตัสสะนิจัง อัญญาสัจจาริโนเนวะเทโวนะคันธโพนามาโลสหพามุนาชิตังวาจิตังกหิลาอัตตาโลปัสสะชันตุโนปฏิสิปโสเกปุตตะสูตร อาสิตามิทังเลนะมะภะคะวตาสานตาปัสสตาหัตตาสัมมาสัมพุทเธนะเต เอทะตุเมมาอนุสเวนะมาปรัมมะกาลายมาอิอิติกิลายมาปิตากะสัมปทาเนนะ มาตักกะเหตุมา นายะกะเหนะมาอากาละละปาริวิตากะเจนะมาทิฏฐินิชฌานคันติยามาภัพพะรูปตายมาสมโนโนคารุยัสสะตุเมเหอัตตนาวชาเนยถาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาสวัชชาอิเมธรรมาวิญโยภราหิตาอิเมธรรมาสมัญชาสมาธินาย อาหิตายะสุขายะสังวัตันติอัตตตุเมเมเหปัจจเหยาถะอัตตาตุเมอัตตนาวชาเนยถาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมานวชาอิเมธรรมาวิญโยปรสัตตาอิเมธรรมาสมตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตันติอัตตตุเมเห อุปสัมปัชชะวิหารยาธาติ ที่สิบห้าบทสวดอุปเนยสูตรอุปเนยติชีวิตมะปมายุงชลุปนิตสัตนะสันติดานาเอตังพยังมรณเนเปกามโนปุญญานิกริยาทะสุขาวหานิอุปเนยติชีวิตมะปมายังชลุปนิตสัตนะสันติดานาเอตังพยังมรณเนเปกามโนโลกามิสังปะชะเหสันติเอโก โยธากายเยนะสังยโมวาจายะอุทาเจตสา ตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังจีวมาโนปะกะโลติบุญญังธัมโมหเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุข มาวหาติเอสานิสังโสธัมเมจิเนนะทุกขติงัจจติธัมมจาริสัพเพสังขารานิจจาริยถาปัญญายะอาสติอัตตานิเป็นสติ โอเคเอสามโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายะปัสสติอัตตานิเป็นสติทุกเขเอสามโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายะปัสสติอัตตานิเป็นสติเอสามโควิสุทธิยา บทที่สิบหกบทสวดอปันนกาชาดกอปันนะ อัฏฐานะเมเกทุติยังอาโหตกิเกเอตทัญญายะเมธาวีตังคันเนยะอปันนกัง อาหุเวเวสรนังยันติปะ ปะตานิวนานิจะอารามาโลกเจตยามนุสาภยตัสสิตาเนตังโหสนังเอมังเนตังอรมุตตมังเนตังเอมคัมมะสัมปสุขาปมุจจติโยจัตพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสนังคโตจัตตาริ อริยสัจจานิสัมมปัญญายะปัสสติอทุขังทุกขสมุปปาทังทุกขัสสะจาติกัมมังอาริยัญจะอาตัง อัฏฐังคิกังทุกโปสามาอามินังเอตังโหสนังเขมังสนังสารมุตตมังเอตังสารคัมมะสัมมาทุกขปมุจจติ บทที่สิบเจ็ดบทสวดภัทเทกรัตตคาถาอนาตังอนานวะคาเมยะนัปปติคังเกอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถะยะทัสติตัมปฏินันตังอัปปตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึง ปัจจุบันนั้นจะโยธัมมังตัทธะตัทธะตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังคุปังตังวิถามะนุภโลหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่ไม่คลอนแคลนในนั้นในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองให้ปรุโปร่งเถิด อัจเจวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามรานังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้และใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังฆลันเทนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะความเพราะว่าความพากเพียรกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาเบงอโหรัตตมะตันทิตังตังเวทเทกรัตโตติสันโต อาจิกเตมุนิติพระผู้นี้ผู้มีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหละว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการนี้แล บทที่สิบแปดบทสวดหิน หะปัจจะเวคณปาฐะชราธัมโมมหิชรังนาทิโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมมหิพยาธิอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยจิต มนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะเราจะละเว้นเป็นต่างๆว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญทั้งหลายทั้งปวง ธัมมัสสโกมหิกัมมะทายาโทกัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย นังกัมมะกริสมิกัญญาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสมิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปหรือเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นสืบไปเอวังอเมหิอภินังตังจะเวคิตปัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันเถิด ที่สิบเก้าบทสวดเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปตายานิทุกขาปยปตาจานิพยาโสกปตายานิโสกา โหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอเมหิสัพพทังบุญญาสัพพทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทัทันตุสัตตายะสีลัง รักขันตุสัพพทาภาวนาทิรตาโหตุกัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเดชนะรักขันทันทามิสัมปโต บทที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานาคาถาอนมยังปฏิทานาคาถาโยมนามเสยาเทวตาสันติวิหาราวาสินีภุ ภูเปคะเลโพธิคะเลตหิงเดยิงตาธรรมทานเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงคโรเตถะวิหารามันทะเลเทลาจะมัจจานาวกาจะภิกขโวสารามิกาทานะปฏิกุอุปสากะสกา ธรรมาจเทสานิกมาจะอิสลาสัมสัพพานะโพธาสุสิตาภาวันตุเตสลาพุทธาเยปิจะอันทาสัมภวาสังเสสะสาตาอันทโวปะคาติกานิยานิกังสัมมาวลังปัจจิจะเตสัพเพปิทุกขสักโรนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัสสาราจปุคลา สังโฆโหนตุสมโควะอัตถายะจะอิตายะจะธัมเมรัคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิสัมปาปุเนยามะธัมเม อริยปเวทิตา วันที่ยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพะปฏิทานคาถาหันตมยังปฏิทานคาถาโยมนามเสปุญญสิทธานิกตาสะ ญาณัญญานิกตานิเมขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำบัดนี้ เตสัญจาภาคิโนหนตุสัตตานันตาปะ มานากาและแห่งบุญทั้งหลายอื่น ที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วเยปิตาคุณวันตาจะไม่หังมาตาปิตาทโยคือชนเราใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นทินทาเมจาปะ อธิตาวา อัญเยมัจจัตเวทิโนที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางสัตตาติตันติโลกขมิงเตภุมาจตุโยนิกาแลมีเวรกันได้อยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่ อันเจกัจจตุโวกลาสันตลันตาภะเวภะเวมีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภูมิดาวและภพใหญ่ยาตังเยปฏิทานังเมสัตว์เราใดทราบกันให้บุญของข้าพเจ้าแล้ว อนุโมทันโตเตสยังขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิด เยติมังนับปจาดัน ติก็สัตว์เราใดย่อม ไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้เทวาเตสานิเวทยงขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งกับสัตว์เหล่านั้น มยาทินานิบุญญาณัง อนุโมทนาเหตุนาสเพตตาสตาหนตุอาเวลาสุขวิชิวิโนเขมปตัญจาตโปตุ สัพโพนันตุเตสัตตาสิชันตังสิสตังสุภาพระเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ให้แล้วขอสัตว์ทั้งหลาย ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงธรรมอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทพระสวดบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดมนต์สวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโนอนุโมทนาและบทอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยในมูลนิธิสมเด็จพระสารพระสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นในที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมไปด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงถึง ผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงพ้นจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิธพรทั้งสี่คืออายุ วรรณะสุขะพละเทอญขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวญาติทุกท่าน